สวัสดีค่ะ เจอกับแบมอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาจัดของ ไม่ได้พาเที่ยว แต่ว่าจะมารีวิว สิ่งนี้ก็คือ Helinox Chair Zero นะคะ โฟกัสยัง เป็นเก้าอี้ที่แบบชาวเดินป่าควานหากันมาก ราคาพุ่งขึ้นยิ่งกว่าทองนะคะ ได้ข่าวว่าตอนน้องเขาเดบิวต์เนี่ย ราคาแค่ สามพัน กว่าบาท ตอนนี้พุ่งไป ห้าพันห้าร้อย แล้วนะคะ แต่แบบมาเออโชคดีไปแอบเจอร้านร้านหนึ่งในแอปส้มก็เลยได้มาในราคา ห้าพันสองร้อย พอแบบซื้อปุ๊บใช่ปะ เขาขึ้นสินค้าหมดแล้วปรับเป็น ห้าพันห้าร้อย เลย ก็คือ ได้ตัวสุดท้ายที่ราคา ห้าพันสองร้อย มานะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้างนะ ไปค่ะ
เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะแกะเรามาดูกันก่อนดีกว่าค่ะว่า Tech Spec ของเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เก้าอี้นี้นะคะมีความสูงขนาดกลางอยู่ที่ หกสิบสี่ เซน กว้าง สี่สิบแปด เซน แล้วก็มีความลึกอยู่ที่ ห้าสิบสอง เซนนะคะ น้ำหนักของเก้าอี้ตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ กรัมเท่านั้น สามารถรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว แล้วก็มี warranty ห้า ปีนะคะ ส่วนขนาดเมื่อจัดเก็บมีความสูง สามสิบห้า เซน แล้วก็กว้าง สิบ เซนนะคะ ก็คือสามารถยัดลงไปในกระเป๋าได้เลย
นี่นะคะ น้องก็จะมีถุงมาให้ บอกชื่อรุ่น นี่ Chair Zero นะคะ มันมีไซส์ด้วยนะ แต่ในไทยไม่ได้เอามาแบมเห็นคนในกลุ่มเขาบอกว่าจริงๆต่างต่างประเทศมีนะคะ เป็นรุ่นนี้แหละ แต่ว่าเป็นไซส์ L ก็จะนั่งสบายกว่าหน่อยสำหรับคุณผู้ชายที่ตัวใหญ่ๆก็จะนั่งได้ ในถุงมี นี่ instruction นะคะ แล้วก็มี นี่ตัวโครงมัน แล้วก็ เป็นแผ่นรองนั่งนะคะ แบมแอบลองนั่งไปแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะมานั่งให้ทุกคนดูอีกที วิธีประกอบ อ๋อ นอกจากไซส์ L มันมีเป็นแบบพนักพิงทรงสูงด้วยนะ แต่ว่าก็จะหนักกว่า นี่นะคะ feel เหมือนเสาเต็นท์สมัยนี้เลยอะที่มันแบบว่าปอกแปกปอกแปกเข้าร่องเองเห็นปะ นี่ ชุบชุบชุบ โอ้ยน้องชนทุกอย่างเลยอะแป๊บนึง นี่ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ผ้าให้น้องกันนะคะ นี่ผ้าเขาจะมีบอกว่า เห็นไหม this side up นะคะ ก็คืออันนี้จะอยู่ข้างบน แล้วก็เสียบไป นี่เห็นไหมมันจะมีแบบว่า ล็อกอันนี้ให้เอาไปเสียบอย่างนี้ ชุบ ข้างล่างก็เหมือนกัน ใส่สองฝั่ง แต่ว่าไอ้ข้อสุดท้ายมันจะใส่ยากๆหน่อยนะ แบบมันจะทำให้ตึงหน่อย ฮึบ แป๊บนึง อ่ะ ประสบความสำเร็จ นี่นะคะ เก้าอี้ของเรา ไหนมาลองดูซิว่าเก้าอี้ราคาเกินครึ่งหมื่นเนี่ย มันนั่งสบายไหม แต่มันบอกกันเลยนะว่า ตอนนั่งครั้งแรกอะเกือบหงายหลังไปแป๊บนึง นี่นะสำหรับแบมมันก็พอดีนะ แต่ว่ามัน มันจะแบบไม่ได้มีที่พิงคอนึกออกปะก็จะแงะได้ ถ้าสมมติว่าอยากได้ที่พิงคอด้วยอย่างเงี้ย มันจะมีเป็นรุ่น Chair Zero อะไรอะ High High หรือว่า Tall หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ปะ มันก็จะมีพนักพิงที่สูงขึ้น อ่ะ แต่นั่งอย่างนี้แล้วหัวขาดอะ เดี๋ยวลงไปนั่งพื้นเหมือนเดิม อึ๊บ ถ้าถามว่า สี่ร้อยห้าสิบ กรัมเบาแค่ไหนทุกคนลองคิดถึงน้ำใช่ปะ น้ำ น้ำแบบน้ำทั่วไปอะ อันนั้นนะหกร้อยมิลลิลิตรก็จะหนัก หกร้อย กรัม เพราะฉะนั้นไอ้ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมเนี้ยเบากว่าน้ำหนึ่งขวด แล้วมันเป็นเก้าอี้ที่เป็นทรงนี้ด้วยนะ แบบมีพนักพิงใช่ไหม ก็ถือว่าแบบเบาสุดแล้ว แต่ว่าถ้าอยากได้เบากว่านี้ มันก็จะเป็นเก้าอี้ที่เป็น stool stool ก็คือเป็นเก้าอี้ที่ขาเป็นตัว X นี้ใช่ไหม แล้วก็มีผ้าข้างบน อันนั้นไม่มีพนักพิง แต่ว่าเอาไว้แค่แบบนั่งจริงๆ พิงไม่ได้ อืม อันนั้นก็จะเบามากนะคะ แบมสั่งไปแล้วด้วยของ เอ่อ สาม เอฟ นะคะ ซึ่งจะมาส่งประมาณสักวันที่สิบ อะไรอย่างเงี้ย เดือนกันยาไว้เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูใหม่ อืม ส่วนวิธีเก็บน้องคนนี้ ปึ๊บ อุ้ยแค่นาทีเราไม่ตัด วิธีเก็บนะคะ เอาผ้าออกมาใช่ไหม น้องคนนี้ก็ดึงได้เลย อ๋อ ลืมพูดเรื่องข้อดีข้อเสีย ด้วยความที่ขาน้องอ่ะ เป็นแบบนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าดินมันนุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะจมลงไปเลย เพราะฉะนั้นมันก็มี accessory เขาเรียกว่าเป็น Helinox Ball อ่ะ เป็นกลมๆมาเสียบตรงนี้ให้มันไม่จมนะ แล้วก็น้องคนนี้ถ้าวางบนพื้นบ้านปกติลื่น ชึบ แล้วก็ Helinox Ball เนี่ยจะหนักอยู่สัก สองร้อยสี่สิบเจ็ด กรัมนะคะ ก็คือ <laughs> มันก็เลยคิดว่าเอ้าที่ซื้อเก้าอี้มาก็อยากให้มันเบาอ่ะ ถ้าต้องเพิ่มอีกสองร้อยกรัมก็ไปซื้อยี่ห้ออื่นก็ได้ป้าอะไรอย่างนี้ ก็เลยคิดว่าตอนนี้นะ อาจจะยังไม่ซื้อ อีกแหละ ตอนนี้อีกแหละ ผ่านไปสักพักเดี๋ยวมันก็ซื้อ แต่ตอนนี้ยังไม่ซื้อไง อืม พอเก็บกัน ชึบ หนึ่งอัน แล้วเราผ้านี้ใช่ปะ คือแบมก็ไม่รู้ว่าแบมเก็บถูกไหมอะนะ แบมก็พับหัวพับท้ายเข้ามา แล้วแบมก็พันรอบอันนี้เลยอะ ชึบชึบชึบ คือตอนแกะก็ลืมดูไงว่าเขาแพ็คมา นี่ ได้ใช่ไหม แล้วก็จะใส่เข้าไปในถุงเหมือนเดิม แค่เก็บง่ายถุงไม่ได้ฟิตเกินไปจนแบบว่าต้องยัดนะ นี่ค่ะ Helinox Chair Zero เก้าอี้มูลค่า ห้าพันห้าร้อย บาท ตอนนี้นะคะได้ข่าวว่ามัน restock แล้วใช่ไหม แต่ว่าก็ใกล้จะหมดแล้วใครที่อยากได้ก็อย่าลืมรีบๆไปซื้อนะคะ วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้นะคะ ความเจ็บปวดของแบมเองที่แบบเป็นผีบ้าซื้อมา ของมันต้องมี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย